บริษัทกรุงไทย แอกซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน โดยคุณแซลลี่โอฮาร่า ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เข้ารับมอบรางวัล บริษัทประกันชีวิตที่มีการพัฒนาดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพิธีมอบรางวัลประกันภัยดีเด่นครบวงจร Prime Minister Insurance Awards ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.โดยมีคุณกฤษดาจีนะวิจารณะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นผู้มอบ และดรสุทธิพลทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยร่วมแสดงความยินดี ณ ห้องประชุมฟีนิกซ์ หนึ่งถึงหก ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี
ในนามของบริษัทกรุงไทย แอกซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน ดิฉันต้องขอขอบคุณ โอ ไอ ซี ที่ได้มอบรางวัลบริษัทประกันชีวิตที่มีการพัฒนาดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้นะคะ รู้สึกภาคภูมิใจมาก สำหรับรางวัลนี้ เพราะว่ารางวัลนี้เป็นอีกหนึ่งพิสูจน์ที่แสดงให้เห็นว่าบริษัทประกันชีวิตกรุงไทย แอกซ่าได้ดำเนินธุรกิจแบบมืออาชีพนะคะ ให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นที่หนึ่ง ได้พัฒนาเป็นต่อเนื่องในด้านใช้เทคโนโลยี และมีฐานะในการเงินที่มั่นคงด้วยนะคะ และสำคัญด้วยเราได้ ดำเนินธุรกิจควบคู่กับความรับผิดชอบของสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะ รางวัลนี้เป็นรางวัลของพนักงานของฝ่ายขายที่มีความเชี่ยวชาญในทุกๆด้านนะคะ และสำหรับผู้ถือหุ้นสองด้านไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยหรือ แอกซ่า นะคะ เรารู้สึกดีใจมาก เพราะว่าเราได้ทำงานหนักเพื่อให้การบริการที่ดี
รางวัลบริษัทประกันชีวิตที่มีการพัฒนาดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของกรุงไทย แอกซ่าประกันชีวิต ในการมุ่งมั่นพัฒนาประสบการณ์ที่ดีของลูกค้า ผ่านการให้บริการที่ครบครัน รวดเร็ว รวมถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตรงตามความต้องการของลูกค้า การพัฒนาด้านเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบายของลูกค้า พร้อมทั้งพัฒนาศักยภาพของฝ่ายขายให้มีความเป็นมืออาชีพ ที่มีความเชี่ยวชาญในทุกๆด้าน อีกทั้งยังตอกย้ำนโยบายหลักของบริษัทที่มีลูกค้ามาเป็นที่หนึ่ง และพันธสัญญา Know You Can ที่เชื่อว่าทุกคนทำได้ รวมถึงเป้าหมายสูงสุดของบริษัทที่พร้อมอยู่เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป
กรุงไทย แอกซ่า Know you can. Hey! ขอบคุณมากนะคะ โอ ไอ ซี และขอขอบพระคุณ ฝ่ายขายที่เก่งจริงๆนะคะ และพนักงานทุกๆท่านรางวัลนี้เป็นรางวัลของคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์และบริการของกรุงไทย แอกซ่าประกันชีวิต สามารถติดต่อได้ที่โทร หนึ่งหนึ่งห้าเก้า ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงไทยแอกซ่า ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช